เตรียมตัวออกเดินทางด้วยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงไปแชงกรีล่าได้แล้วค่ะ วันนี้เราออกเดินทางไปแชงกรีล่าด้วยรถไฟความเร็วสูงรอบ เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีพอมาถึงสถานีแล้วคนก็เยอะน่าดูเลยค่ะ สถานีคุนหมิงเป็นสถานีที่ใหญ่มากๆเลย เราใช้เวลาเดินทางจากคุนหมิงไปแชงกรีล่าประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆสาเหตุที่เราเลือกรอบเช้า เพราะว่าไปถึงแชงกรีล่าเราจะได้เที่ยวต่อเลยค่ะ ขอบอกได้เลยว่าวิวสองข้างทางที่เราเดินทางผ่าน มันสวยมาก สวยแบบตะโกนเลยค่ะ สวยงามจนไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดความสวยงามตรงหน้านี้ ให้ทะลุออกมานอกจอ ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ยังไง
เพราะทุกครั้งที่แอดมินยกกล้องถ่ายภาพ เจ้าหน้าที่ก็เดินมาแจ้งทุกที
จะถ่าย
บรรยากาศภายในรถไฟก็ห้าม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 ไปหมด แอดมินคิดว่าเขาคงอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นความสวยงามตรงหน้านี้ด้วยตัวเองมั้งคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้ถึงแชงกรีล่าแล้วนะคะ มัวแต่มองวิวไปมาก็จะถึงแชงกรีล่าแล้ว บรรยากาศช่วงนี้ก็สวยงามจริงๆเลยนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟแชงกรีล่าแล้วค่ะ
ถึงเสียงกรีล่าแล้วนะคะตื่นเต้นจังเลยหนาวไหม
หนาว
happy ไหมรู้สึกว่าโอเค
มือเย็นมาก
มือเย็นนะชอบไหม
ชอบครับ
เนาะชอบนะตื่นเต้นจังเลย มาถึงที่นี่ท้องฟ้าสวยๆสีฟ้าฟ้าใช่ไหมแม่ก็สวยด้วย <laughs> ตื่นเต้นจัง
ผู้คนที่เดินทางมาถึงแชงกรีล่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ อากาศที่นี่ก็หนาวมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีดี แต่พอลงจากรถไฟก็แอบหายใจไม่ออกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะที่นี่อากาศมันบางเบา ออกซิเจนน้อย เพราะมันเป็นที่ราบสูง แอดมินหายใจลึกๆ จิบน้ำอุ่นๆ เคลื่อนไหวร่างกายให้ช้าลง ให้ร่างกายได้ปรับสภาพ จากนั้นแอดมินก็ดีขึ้นค่ะ แนะนำว่าเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ดูแลร่างกายให้ดี ท่านไหนอยากทราบว่าแอดมินทานยาตัวไหนและเตรียมตัวอย่างไร สามารถคุยหลังไมค์ได้นะคะสำหรับคำแนะนำของแอดมิน การมาท่องเที่ยวในที่สูงๆให้เรามีความสุขและปลอดภัย การแวะพักให้ร่างกายได้ปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ ทางบริษัท Sabaidee Travel ของเรา ได้จัดทริปท่องเที่ยวตามเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เราจะเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มเที่ยวจากประเทศลาว เราจะเที่ยวตามเมืองต่างๆ เช่น สิบสอง ปันนา เที่ยวคุนหมิง ฉูสง ต้าหลี่ ลี่เจียง ก่อนที่จะมาถึงแชงกรีล่า เพื่อให้ร่างกายของเราได้ปรับตัว สนใจรายละเอียดสอบถามหลังไมค์ได้นะคะ มาต่อทริปเดินทางของคุณเดย์ต่อเลยนะคะ หลังจากมาถึงแชงกรีล่า เราก็นั่งรถมาทานข้าวหน่อย เพื่อที่จะให้ร่างกายได้พักผ่อน นั่งชิลๆทานอาหารที่อร่อย เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวต่อนะคะ
จามรีขอโทษ
ชานมจามรี
ใช่เพียงนะ นี่บินเอากินกินแล้วจะจะได้ทำให้เราร่างกายอุ่นดีแข็งแรงค่ะ มี power ด้วยนะ มีพลังเย้
算是一个非常有有代表、有特色的一个一个。
ครับเพราะว่าอันนี้ชาตัวนี้นะชานมเอ่อทิเบตเก่ง เนี่ย เก่งแล้ววิเดที่นี่นะที่รับสูงถึงจะ
扎西德勒。
扎西德勒เขาจะพูด扎西德勒
ขอนั่งทานข้าวและฟังเพลงเพราะๆก่อน แล้วแอดมินจะมาอัดคลิปต่อไปให้ชมนะคะ อย่าพลาดในคลิปถัดไปนะคะ เพราะเราจะเดินทางจากแชงกรีล่าไปที่ลี่เจียงด้วยเส้นทางของรถนะคะ ดูว่าเส้นทางตอนที่เรากลับด้วยรถนี้จะสวยงามขนาดไหนนะคะ คอยติดตามรับชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ